นิยามความสุขทั่วโลก Around the World Happiness เรื่องนี้จาก hankyhouse.com ครับเขาบอกว่า เคยเป็นไหม คิดว่าการมองหาความสุขต้องเป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่ หรือยิ่งใหญ่เท่านั้น เวลาที่ใครพูดว่าความสุขอยู่รอบๆตัว รู้ไหมว่าจะเจอได้ยังไง นิยามของความสุขผ่านแนวคิดของคนในประเทศต่างๆ ทั่วโลก ที่มีดัชนีความสุขสูงมากอันดับต้นๆในโลก มาดูกันว่าเขามีมุมมองอย่างไรให้ค้นพบความสุขของชีวิตขนาดนี้ เริ่มต้นจากฮุกกะ ฮุกกะนี่คือการอิ่มเอมกับปัจจุบัน ใช้ชีวิตเป็นสุขแบบเดนมาร์กครับ ฮุกกะแนวความคิดใช้ชีวิตเป็นสุขของชาวเดนมาร์ก แม้เป็นประเทศที่อากาศติดลบทั้งปี หรือก็ไม่เกิน 10 องศา แต่ก็ยังเป็นประเทศที่คนมีความสุขอันดับต้นๆของโลก ฮุกกะเป็นปัจจัยสำคัญต่อระดับความสุขของคนเดนมาร์ก ด้วยวิธีการและมุมมองการใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้มีความพึงพอใจในสิ่งที่เป็น และการอิ่มเอมกับปัจจุบัน รู้สึกขอบคุณผู้คนและสิ่งดีๆ รอบตัว มองเห็นคุณค่าสิ่งเล็กน้อยที่ทำให้จิตใจเบิกบาน เช่น การแต่งบ้านด้วยแสงเทียนอบอุ่น ฉลองกับความเรียบง่ายอย่างการได้อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม และปล่อยใจให้ผ่อนคลาย ฝึกไม่นำเรื่องลบๆมากวนใจ 2 ลากอม แนวคิดว่าพอดี คือดีที่สุดแบบคนสวีดิช เพื่อ balance ชีวิตให้ลงตัวมากขึ้น ลากอมปรัชญาสวีดิช ปรับชีวิตล้นๆให้กลมกล่อม ความพอดีดีที่สุด เป็นวิธีที่ปรับสมดุลการใช้ชีวิตในภาพใหญ่ให้เข้าที่เข้าทาง การใส่แก่นความเป็นลากอมลงไปในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ชีวิตการแต่งกายและการทำงาน จะช่วยให้ชีวิตมีสมดุลมากขึ้น หากเปรียบเป็นเหรียญลากอมอาจไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งของเหรียญ แต่เป็นตรงกลางระหว่างทั้งสองด้านนั้น 3. ซิสุ ปรับมุมมองความคิดของการอยู่ในสถานการณ์ที่ทดสอบเรา นั่นเป็นการเปิดโอกาสให้เห็นว่า เราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ซิสุก้าวข้ามความลำบากของชีวิตตำรับฟินแลนด์ แนวคิดของซิสุคือการอยู่ในสถานการณ์ที่ทดสอบเรา และเปิดโอกาสให้เห็นว่า สามารถทำอะไรได้บ้าง ซิสุจึงว่าด้วยเรื่องของทัศนคติทางกายและใจที่ใครๆก็ทำได้ ไม่ย่อท้อ ไม่เอื่อยเฉย และไม่กลัวการลองสิ่งใหม่ ว่ากันว่าซิสุคือการที่ใครสักคนสามารถเปลี่ยนทัศนคติจากทำไม่ได้หรอก เหนื่อยเกินไป ไว้วันหลัง เป็นว้าวรู้สึกดีจัง และถ้าทำสิ่งนี้ได้ ฉันจะทำอะไรได้อีกนะ จากใจจริง 4 อิคิไกมุมมองความคิดเพื่อตามหาคำตอบของความสุขในชีวิต อิคิไกค้นหาคำตอบว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อิคิไกคือสิ่งที่ทำให้เราตื่นมาในทุกๆเช้า และใช้ชีวิตในทุกวันอย่างมีจุดมุ่งหมาย หากเหนื่อยกับการตามหาอย่างไร้ทิศทาง ให้ลอง list สิ่ง 4 อย่างตามฉบับอิคิไก 1. สิ่งที่คุณทำได้ดี 2. สิ่งที่โลกนี้ต้องการ 3. สิ่งที่คุณทำแล้วได้ผลตอบแทนกลับมา 4. สิ่งที่คุณรัก แต่หากไม่มีสิ่งไหนตอบโจทย์ทั้ง 4 ข้อ ขอให้ยังค้นหาคำตอบต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อาจขึ้นอยู่กับอายุ และประสบการณ์ที่เปลี่ยนไปตามช่วงชีวิต ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่เราจะค้นพบ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ 5. ฟิก้า ปรัชญาจากการดื่มกาแฟที่ไม่ใช่เพียงการดื่มเครื่องดื่ม แต่สิ่งที่แฝงอยู่คือการคิดให้ชีวิตได้พักใจให้เป็นสุข อยู่กับปัจจุบันขณะ และละเมียดละไมใช้เวลาในปัจจุบันให้อิ่มเอม ฟิก้าปรัชญากาแฟของคนสวีเดน ฟิก้าแปลง่ายๆว่าการดื่มกาแฟ แต่แก่นสารในความมีมากกว่าแค่การดื่มกาแฟ เหตุผลในการดื่มกาแฟของเราก็มีหลากหลายกันไป ไม่ว่าจะดื่มเพื่อให้เราตื่น ดื่มเพราะชอบรสขมกับกลิ่นหอม หรือดื่มเพื่อเข้าสังคม แต่ฟิก้าน่าจะเรียกได้ว่า เป็นต้นแบบของชีวิต slow life ที่แท้จริง เพราะไม่ใช่แค่การดื่มเครื่องดื่ม แต่เป็นการใช้เวลาให้ช้าลงและอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่กับตัวเอง ครอบครัวหรือเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุดคือ การละเลียดเวลาอย่างมีคุณภาพ ช่วยลดระดับความเครียด และได้ใช้เวลาในการผ่อนคลาย นิกเซน ปรับวิธีคิดเพื่อสมดุลชีวิตด้วยพลังของการไม่ทำอะไรเลยดูบ้าง นิกเซนเคล็ดลับความสุขของชาวดัช นิกเซนหรือพลังการไม่ทำอะไรเลย ที่ทำให้ชาวดัชมีความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน รวมถึงมีความสุขมากที่สุดในโลก หลักการของนิกเซนง่ายมาก แถมยังทำได้หลายรูปแบบและทุกที่ทุกเวลา การมีเวลาอยู่กับตัวเองช่วยให้คุณดีท็อกซ์อารมณ์ลบๆ เคลียร์สมองให้แจ่มใส ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์รักษาความสัมพันธ์กับคนรอบตัว และที่สำคัญยังช่วยให้คุณได้ทบทวนและเข้าใจตนเองมากขึ้นด้วย